คราวนี้นะครับเรามาดูถึง หลักความปลอดภัยของการใช้ถัง โอ พี ดี Valve นะครับซึ่งเป็นถังรุ่นเก่าแล้วนะครับเป็นวาล์วทองเหลืองนะครับซึ่งปัจจุบันก็ยังมีการใช้งานกันอยู่นะครับ ถังรุ่นนี้นะครับเป็น โอ พี ดี Valve เนี่ยจะตัดที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาตรถังเมื่อท่านเติมเข้าไปแล้วเนี่ยเมื่อถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะตัดนะครับและเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับทันทีครับแก๊สจะตัดโดยทันทีครับ โดยปกติแล้ววาล์วตัวนี้คือวาล์วจ่ายแก๊สเข้าสู่ตัวรถนะครับ โดยปกติจะเปิดค้างอยู่ตลอดนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับจนทำให้แป๊บทองแดงขาดออกจากกันหรือเกิดการรั่วซึมในลักษณะรุนแรง นะครับวาล์วของแก๊สจะตัดทันทีครับเราจะสาธิตให้ท่านชมครับ นะครับปกติเราจะเปิดค้างไว้เลยนะครับ เห็นไหมฮะทันทีที่รั่วซึมออกก็จะตัดทันทีครับ ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเราหลี เบาๆนะครับ แบบจงใจปล่อยออกก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดรั่วซึมในลักษณะรุนแรง ระบบแก๊สจะตัดทันที นี่เป็นหลักความปลอดภัยของการใช้ถังแก๊สแบบ โอ พี ดี Valve ครับ